بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความสันติและความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรายังคงที่จะ เรียนรู้เรื่องราวของศาสนานะครับจากการที่ผม ได้นำเสนอจากหนังสือที่ชื่อว่าอันวะญีซุฟิสซุนนะตินนะบะวียะห์ของเชคซอเลห์อะห์มัดอัชชามีซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราว จากหะดีษซอฮีฮ์โดยส่วนใหญ่นะครับมานำเสนอ ด้วยกับ ภาษาที่กระชับเข้าใจง่าย ถึงตัวบท หลักฐานต่างๆซึ่งแยกออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากีดะห์เรื่องของมุอามาลาตเรื่องของซีเราะห์เรื่องของอิบาดะห์ต่างๆอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งที่เราได้พูดกันถึงตรงนี้นะครับในเรื่องราวของความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ นั่นก็คือสิ่งที่เรานั้น กลั่นกรองมันออกมาจากหัวใจของเราหะดีษที่อยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องในวันนี้นะครับเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์กอละซะมิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อันอบีฮุรอยเราะห์กอละซะมิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับได้กล่าวว่าท่านรอซูลได้กล่าวว่า อินนะอาวะลันนาซิยุกดอยามันกิยามะอะลัยฮิ บุคคล นะครับที่เป็นมนุษย์ แรกๆที่จะถูกตัดสินในวันกิยามะห์ ก็คือรอจุลุนอุสตุชฮิดะฟะอุติยะบิฮิฟะอัรรอฟะฮูนิอะมะฮูฟะอารอฟะฮากอละฟะมาอามินตะฟีฮา บุคคลแรกที่จะถูกนำตัวมาตัดสินในวันกิยามะห์ก็คือบุคคลที่ได้ตายชะฮีดเมื่อเขาได้ตายชะฮีดในสนามรบแล้วเขาได้ถูกนำตัวมา แล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงชี้แจงแก่เขาถึงเนียมัตความโปรดปรานที่พระองค์ได้ให้แก่เขาฟาอารอฟะฮาเขาก็ยอมรับมันและก็รับรู้มันกอละฟามาอามินตาฟีฮาอัลลอฮ์ได้ตรัสกับเขาว่าและท่านทำอย่างไรในเนียมัตนั้นกอละชายคนนั้นกล่าวว่ากอตันตุฟีกะฮัตตัชชุฮิตุ ฉันได้สู้รบฟีกะนะครับเพื่อพระองค์ฮัตตาอุสตุตฮิตุจนกระทั่งฉันนั้นได้สิ้นชีวิตลงกอละกะซับตะอัลลอฮ์ได้ตรัสกับชายคนนั้นว่าท่านโกหก วะลากินนะกะกอตันตะลิอัยยุกอละจรีอุนแต่ถ้าว่าท่านสู้รบเพียงเพื่อให้ได้ถูกขนานนามว่าเป็นผู้กล้า เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวฟะกอดกีละซุมมาอุมิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะจิฮิฮัตตาอุลกิยะฟินนาร์และชายคนนั้นก็ได้ถูกลากในลักษณะคว่ำหน้าไปสู่ไฟนรกนี่คือพูดถึงบุคคลที่สู้รบจนกระทั่งตัวเองตายแต่สุดท้ายการสู้รบของเขานั้นไม่ได้เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์หากแต่ว่าการสู้รบของเขาจนกระทั่งเสียชีวิตนั้นเป็นไปเพื่อให้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว วะรจุลุนตะอัลละมัลอิลมา และบุคชายอีกคนหนึ่งเป็นบุคคลที่ได้เรียนรู้เรื่องราวความรู้วะอัลละมะฮูวะกอรออันกุรอานและก็เป็นคนที่สอนเรียนด้วยสอนด้วยและก็เป็นบุคคลที่อ่านกุรอานด้วยฟาอุติยะบิฮีและเขาก็ถูกนำตัวมาฟาอัรรอฟะฮูนิอามะฮูฟาอารอฟะฮาและอัลลอฮ์ก็ได้ทรงชี้แจงถึงความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อเขาฟาอารอฟะฮาและเขาก็ยอมรับมัน และอัลลอฮ์ก็ได้ตรัสว่าฟามาอามินตาฟีฮาและเจ้าได้ทำอย่างไรกันเนี่ยมัดนั้นก็ละชายคนนั้นก็กล่าวว่าตะอัลลัมตุลอิลมาฉันเป็นคนที่เรียนวะอัลลัมตุฮูและก็สอนวะกะเราะตุฟีกะและก็อ่านเพื่อพระองค์อ่านอะไรครับกะเราะตุฟีกันกุรอานก็อ่านอันกุรอานนั้นเป็นไปเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ได้ตรัสว่ากอละกะซับตะ ท่านโกหกวะลากินนะกะตะอัลลัมตัลอิลมา ลิยุกอละอาลิมุนแต่หากแต่ว่าท่านนั้น เรียนรู้เพียงเพื่อที่จะให้ผู้คนขนานนามว่าท่านนั้นเป็นคนอาเลมเป็นผู้รู้วะกะเราะตันกุรอานลิยุกอละฮุวะกอริอุนและท่านอ่านกุรอานก็เพียงเพื่อที่จะให้คนขนานนามว่าเจ้าคือนักอ่านฟะกอดกีละซุมมาอุมิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะจฮิฮิฮัตตาอุลกิยะฟินนาร์ชายคนนั้นก็ได้ถูกลากในลักษณะคว่ำหน้าลงไปในไฟนรกเช่นเดียวกันนี่คือสองประเภทแล้วคนแรกสู้จนตัวตายแต่ในเจตนาเพียงเพื่อต้องการให้ถูกขนานนามว่าเป็นคนกล้าคนที่สองเรียนรู้เพียงเพื่อต้องการที่จะให้ ขึ้นชื่อว่าเป็นคนอาเลมและคนสุดท้ายวะรจุลวัสอัลลอฮุอะลัยฮิวะตอฮูมินอัสนาฟิลมานกุลลิฮิฟอติยะบิฮิฟะอัรรอฟะฮูนิอามุฟะอัรอฟะฮา กอละฟะมาอามินตาฟีฮากอละมาตะรักตุมินซะบีลิตุฮิบบุอันยุนฟะกอฟีฮาอิลลาอันฟักตุฟีฮาละกะและชายอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นบุคคลที่ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ท้าให้เขาได้รู้ถึงความเมตตานี้และพระองค์นั้นได้ถามเขาว่าท่านทำอย่างไรนะครับกับทรัพย์สินชายคนนั้น ก็ได้กล่าวว่าฉันได้บริจาคเพื่อเป็นไปเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่ากะซับตาท่านโกหกแต่ที่ท่านทำไปนั้นเป็นไปเพื่อวะลากินนะกะฟะอันตาลิยุกอละฮุวะจาวาดุนต้องการที่จะให้คนขนานนามว่าท่านเป็นคนใจบุญและสุดท้ายชายคนนี้ก็ได้ถูกลากลักษณะคว่ำหน้าลงไปในไฟนรกเช่นเดียวกันนี่คือบุคคลสามประเภทที่ทำดีแต่ภายในจิตใจแล้วไม่ได้มีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์สู้จนตัวตายแต่ต้องการเพียงแค่ชื่อเสียงว่าเป็นบุคคลที่กล้าเรียนรู้สอนเพียงเพื่อต้องการให้เป็นคนขนานนามว่าเขาเป็นผู้รู้เป็นคนบริจาคนะครับ ให้ทรัพย์สินเงินทองเพียงเพื่อต้องการชื่อเสียงว่าเขานั้นเป็นคนใจบุญทั้งหมดนี้อยู่ในไฟนรกดังนั้นพี่น้องครับขอให้เราได้ตรวจสอบ ความบริสุทธิ์ใจความอิคลาสของเราเพื่อที่เรานั้นการงานของเรานั้นจะได้ไม่สูญเปล่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วนั้น บทความพิเศษจากหนังสือ อัลวะญีซ ฟิสซุนนะฮ์ อันนะบะวีย์ โดยอิหม่ามนัศรุดดีน โต๊ะมางี ผลิตรายการโดย วิทยุเสียงอิสลาม สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ
รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อ Muslim On Air ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลามขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วนอามีน